เท็จจริง เพื่อคนเมืองน่าน
สวัสดีปีใหม่ค่ะท่านผู้ฟัง ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการข่าวท้องถิ่น ประจำวันจันทร์ที่ 2 มกราคม พุทธศักราช 2555 นะคะ ซึ่งในกิจกรรมของวันที่ 2 มกราคม 2555 ยังมีนักท่องเที่ยวและก็ผู้ที่เดินทางมายังพื้นที่จังหวัดน่านก็ยังเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะ ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีที่มีผู้สนอกสนใจไม่ว่าจะเป็นคนที่อยู่ต่างจังหวัดมารับบรรยากาศความเย็นความบริสุทธิ์ที่พื้นที่จังหวัดน่านของเรานะคะ สำหรับในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2555 ของจังหวัดน่าน ขณะนี้มีผู้เสียชีวิตจำนวน 1 ราย บาดเจ็บ 40 รายด้วยกันนะคะ แล้วก็ในส่วนของนักท่องเที่ยวที่แห่เข้ามาจังหวัดน่านบ้านเรา รับอากาศหนาวชมธรรมชาติจนล้นหลาม ขณะที่เทศบาลเมืองน่านบริการสถานที่พักกางเต็นท์สวนสาธารณะกลางเมืองก่อนขึ้นชมธรรมชาติบนยอดดอย ติดตามด้วยพิธีเปิดการแข่งขันกรีฑากลุ่มโรงเรียนมัธยมศึกษา สหวิทยาเขตน่าน 1 สานสัมพันธ์กลุ่มโรงเรียน ติดตามด้วยข่าวพยากรณ์อากาศ ข่าวบริการและข่าวประกวดราคา ช่วงนี้เรามาติดตามรายละเอียดของข่าวค่ะ ช่วงเทศกาลปีใหม่ 2555 จังหวัดน่าน มีผู้เสียชีวิตแล้ว 1 ราย บาดเจ็บสาหัส 40 ราย ศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ 2555 จังหวัดน่านได้สรุปรายงานผลการปฏิบัติงานของคืนวันที่ 31 ธันวาคม 2554 มีผู้เสียชีวิต 1 ราย ตลอดระยะเวลาของวันหยุดตั้งแต่วันที่ 29 ไปจนถึงวันที่ 1 มกราคม 2555 ทางสถานีตำรวจภูธรจังหวัดน่าน ได้มีการตั้งจุดตรวจจุดสกัด เพื่อเกี่ยวกับการขับรถเร็ว ขับรถผิดกฎจราจร ตรวจผิดสิ่งผิดกฎหมายต่างๆ จากยอดรวมผลการตรวจ โดยเฉพาะยานพาหนะผู้โดยสารที่เดินทางเข้าสู่พื้นที่จังหวัดน่าน ในช่วงของเทศกาลปีใหม่ 2555 ที่มีวันหยุดยาวที่บริเวณจุดตรวจห้วยน้ำอุ่นอำเภอเวียงสา และจุดตรวจบ้านพีหลวงอำเภอบ้านหลวงทำให้ทราบถึงปริมาณการจราจรทั้งขาขึ้นและขาล่อง มีจำนวนรถที่เข้าสู่พื้นที่จังหวัดน่านจำนวนทั้งสิ้น 9,153 คัน ส่วนใหญ่เป็นรถปิกอัพจากต่างจังหวัดถึง 5,287 คัน ทำให้การจราจรในเขตเมืองติดขัด นักท่องเที่ยวเดินทางเข้าสู่จังหวัดน่านมากเป็นพิเศษ ส่วนสถานที่ท่องเที่ยวตามอุทยานต่างๆ อาทิอุทยานแห่งชาติดอยเสมอดาว ดอยผาชู อุทยานแห่งชาติขุนสถาน อุทยานแห่งชาติแม่จริม อุทยานแห่งชาติดอยภูคา อุทยานแห่งชาตินันทบุรี ต้นน้ำหรือดอยวาว ที่พักเต็มเนื่องจากประชาชนในพื้นที่ และนักท่องเที่ยวเข้าจองเป็นจำนวนมาก ทางหน่วยงานที่ดูแลสถานที่ท่องเที่ยว ได้จัดเจ้าหน้าที่เวรยามดูแลรักษาความปลอดภัย อำนวยความสะดวกแก่ผู้ใช้บริการตลอด 24 ชั่วโมง อย่างไรก็ตาม ช่วงเทศกาลปีใหม่ 2555 ระหว่างวันที่ 29 ธันวาคม 2554 จนถึงวันที่ 1 มกราคม 2555 มีผู้เสียชีวิต 1 ราย บาดเจ็บสาหัส 40 ราย ส่วนใหญ่มีพฤติกรรมเสี่ยงและสาเหตุนั้นมาจากการเมาสุราค่ะ อันนี้ก็เป็นรายงานสถิติการเกิดอุบัติเหตุตั้งแต่วันที่ 29 ไปจนถึงวันที่ 1 มกราคม พุทธศักราช 2555 ที่มีผู้เสียชีวิตจำนวน 1 ราย แล้วก็มีผู้บาดเจ็บจำนวน 40 รายด้วยกันนะคะ ทีนี้เรามาติดตามในเรื่องของนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวจังหวัดน่านเพื่อที่จะรับอากาศหนาวเย็นแล้วก็ชมธรรมชาติจนล้นหลาม ขณะที่ทางเทศบาลเมืองน่าน โดยการนำของท่านสุรพลเทียนสูตรนายกเทศมนตรีเมืองน่าน ได้มีการบริการสถานที่พักกางเต็นท์ บริเวณสวนสาธารณะกลางเมืองก่อนที่จะขึ้นไปชมธรรมชาติที่สวยงามบนยอดดอยค่ะ นักท่องเที่ยวแห่เข้ามาจังหวัดน่านรับอากาศหนาวเย็น ชมวิถีชีวิตชาวน่านจนสถานที่พักล้น ทำให้ทางเทศบาลเมืองน่านโดยการนำของนายสุรพลเทียนสูตรนายกเทศมนตรีเมืองน่าน ได้จัดสถานที่ให้นักท่องเที่ยวได้พักค้างแรม เพิ่มเติมที่บริเวณสวนสาธารณะกลางใจเมืองน่าน โดยเฉพาะศูนย์บริการท่องเที่ยวบริเวณข่วงเมืองน่าน ซึ่งมีนักท่องเที่ยวพากันมากางเต็นท์เต็มไปหมด เพื่อร่วมกิจกรรมการนับถอยหลังเมื่อคืนที่ผ่านมาทำให้บรรยากาศเป็นไปด้วยความคึกคักอย่างยิ่ง นักท่องเที่ยวหลายคนบอกว่าประทับใจในการต้อนรับของนักท่องเที่ยว ซึ่งดูแลทั้งสถานที่พักแรมด้านความปลอดภัย สามารถที่จะสัมผัสกับบรรยากาศตอนกลางคืน ท่ามกลางโบราณสถานและวัด รอบๆสถานที่พักแรม โดยนักท่องเที่ยวหลังจากที่พักค้างแรมในตัวเมืองน่าน และร่วมทำบุญตักบาตรตอนเช้าแล้ว วางแผนที่จะเดินทางขึ้นไปสัมผัสกับธรรมชาติบนยอดดอย สถานที่ท่องเที่ยวตามอุทยานต่างๆ ซึ่งขณะนี้เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยว ซึ่งจะต้องมีการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันขึ้นไป ไม่เช่นนั้นที่พักไม่พอ ทำให้การจราจรบนยอดดอยติดขัด จนเจ้าหน้าที่ต้องเพิ่มการดูแลความปลอดภัยตามเส้นทางต่างๆ เตือนนักท่องเที่ยวให้ติดตามสภาพการจราจรที่เจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกตลอดทุกเส้นทางด้วยนะคะ อันนี้ก็ถือเป็นสิ่งที่ดีนะคะ ที่มีนักท่องเที่ยวที่ได้เดินทางเข้ามาพื้นที่จังหวัดน่านของเรา แม้บางที่บางแห่งนั้นสถานที่พักอาจจะเต็ม ในส่วนของทางเทศบาลเมืองน่านก็อำนวยความสะดวกในเรื่องของที่พักแรม โดยกางเต็นท์ให้ที่บริเวณสวนสาธารณะกลางเมืองก่อนที่จะขึ้นไปชมธรรมชาติที่สวยงามบนยอดดอยค่ะ ค่ะเรามาติดตามในเรื่องของการแข่งขันกรีฑากันบ้างนะคะ เป็นการแข่งขันกรีฑาของโรงเรียนมัธยมศึกษา สหวิทยาเขตน่าน1สานสัมพันธ์กลุ่มโรงเรียนค่ะ นายวิทยากามลรองผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน เป็นประธานเปิดการแข่งขันกรีฑากลุ่มโรงเรียนมัธยมศึกษา สหวิทยาเขตน่าน1จังหวัดน่าน ระหว่างวันที่ 29 ถึงวันที่ 30 ธันวาคม 2554 ที่ผ่านมา มีโรงเรียนกลุ่มมัธยมในจังหวัดน่านจำนวน 21 โรงเรียน เพื่อพัฒนากีฬาทุกประเภทของนักเรียนและเยาวชน ในจังหวัดน่าน ส่งเสริมสุขภาพให้นักเรียนได้ออกกำลังกายใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ห่างไกลจากยาเสพติดและอบายมุขสร้างความสามัคคีในหมู่คณะ ให้ทุกคนได้เป็นผู้มีน้ำใจเป็นนักกีฬา สำหรับนักกรีฑาที่เข้าร่วมการแข่งขันมาจากโรงเรียนต่างๆ ที่เปิดสอนในระดับมัธยมศึกษาช่วงชั้นปีที่ 3 และช่วงชั้นปีที่ 4 สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาที่ 37 แพร่น่านสหวิทยาเขตน่าน 1 รวมนักกีฬาทั้งสิ้น 747 คน มี กีฬาที่เข้าร่วมการแข่งขันแบ่งเป็นประเภทลู่และประเภทลาน แยกหญิงชายตามอายุได้แก่อายุไม่เกิน 14 ปี อายุไม่เกิน 16 ปี และอายุไม่เกิน 16 ปีค่ะ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมดีๆนะคะ โดยเฉพาะการแข่งขันกีฬาของกลุ่มโรงเรียนมัธยมศึกษา สหวิทยาเขตน่าน 1 สานสัมพันธ์ของกลุ่มโรงเรียนต่างๆจำนวน 21 โรงเรียนด้วยกันค่ะ ค่ะช่วงนี้เรามาติดตามในเรื่องของข่าวพยากรณ์อากาศกันบ้างนะคะ ข่าวพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 2 มกราคม 2555 นะคะ ลักษณะอากาศทั่วไปเมื่อเวลา 7 นาฬิกา บริเวณความกดอากาศสูงกำลังปานกลางจากประเทศไทยตอนบนทำให้ภาคเหนือมีอากาศหนาวเย็นต่อไป กับมีหมอกในตอนเช้าและมีหมอกหนาในบางพื้นที่ขอให้ประชาชนเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกหนาไว้ด้วย พยากรณ์อากาศตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาวันนี้จนถึง 10 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ บริเวณภาคเหนืออากาศเย็นถึงค่อนข้างหนาว กับมีหมอกในตอนเช้าและมีหมอกหนาในบางพื้นที่สำหรับบริเวณเทือกเขาและยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด 7-13 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-32 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 16-19 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิสูงสุดเมื่อวานนี้ 33.5 องศาเซลเซียส ที่อำเภอแม่เสรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน อุณหภูมิต่ำสุดเช้าวันนี้ 9 องศาเซลเซียส ที่สถานีเกษตรหลวงอ่างขาง อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ บริเวณจังหวัดน่านอากาศหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า สำหรับบริเวณเทือกเขาและยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด 7-13 องศาเซลเซียส ทัศนวิสัย 2-5 กิโลเมตร ในบริเวณที่มีหมอกหนา 100 เมตร ถึง 1 กิโลเมตร ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ 32 องศาเซลเซียส ต่ำสุด 17 องศาเซลเซียส ดวงอาทิตย์ตกเวลา 17:52 นาทีดวงอาทิตย์ขึ้น 6:50 นาทีค่ะ อุณหภูมิสูงสุดเมื่อวานนี้ที่จังหวัดน่าน วัดได้ 32 องศาเซลเซียส ต่ำสุด 16.5 องศาเซลเซียส สถานีเกษตรน่าน ตำบลผาสิงห์ 30.8 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 15 องศาเซลเซียส สถานีอุตุนิยมวิทยาอุทกท่าวังผา อำเภอท่าวังผา อุณหภูมิสูงสุด 30.8 อุณหภูมิต่ำสุด 16 องศาเซลเซียส และสถานีอุตุนิยมวิทยาอุทกทุ่งช้าง อำเภอทุ่งช้าง อุณหภูมิสูงสุด 31.5 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 14.8 องศาเซลเซียสค่ะ ช่วงนี้พักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าเรามีข่าวบริการและข่าวประกวดราคาที่จะนำเสนอให้ฟังกันต่อไปค่ะ
ร้านจูเนอร์ซาวดำเนินกิจการทางด้านไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์มาหลายปี มีความชำนาญด้านการออกแบบ ติดตั้ง จำหน่ายระบบเสียงทุกชนิด เช่น ระบบเสียงตามสายแบบธรรมดา และอัตโนมัติ แบบไร้สายอัตโนมัติ ระบบเสียงรถยนต์ ร้านจูเนอร์ซาวเลขที่ 531/4 หมู่ 4 ถนนน่านพะเยา ตำบลชัยสถาน อำเภอเมือง จังหวัดน่าน โทร 054 710 584
โมโมตัวเองทำแบบเนี้ยเขาไม่กดไลค์ให้นะ อัพรูปลงเฟซแบบเนี้ยกลัวคนทั้งโลกรู้ใช่ป่าวว่ามีแฟน แล้วอะไปเปลี่ยนเตแต่เป็นโสดเลยไป
มิมี่อ่ะคลิปครบรอบ1 ปีของเราอ่ะ ส่งมาซะ high def เชียร์ส่งมาขนาดเนี้ยจะให้ดูคลิปหรือดูแถบดาวน์โหลดกันแน่
โมโม่อะ
มิมี่อ่ะ
ถอยคนละก้าวไหมพี่
ตี
ถอยคนละ9เมก900 บาท อัปโหลดปรูดดาวน์โหลดปรี๊ดต้องได้จริงทุกแห่งทั่วประเทศ 6 เมก590 บาทยังราคาเดิม โทร 1530
R&T System จำกัด จำหน่ายและรับซ่อมคอมพิวเตอร์ อุปกรณ์ต่อพ่วงทุกชนิด บริการติดตั้งระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ ทั้งในและนอกสถานที่ ซ่อมบำรุงรักษาระบบเครือข่ายรายเดือน รายปี จำหน่ายชุดเติมหมึกเครื่องพิมพ์ทุกชนิด R&T System จำกัด ได้รับแต่งตั้งให้เป็นศูนย์บริการ Acer Toshiba Samsung และ Dell อย่างเป็นทางการ R&T System จำกัด สำนักงานใหญ่และศูนย์บริการเลขที่ 262/15-16 ถนนมหายศ อำเภอเมืองจังหวัดน่าน โทร 054-750-877 คัดสรรคุณภาพ มุ่งมั่นบริการ นั่นคืองานของเรา R&T System จำกัด
ค่ะต่อไปเป็นข่าวบริการค่ะ ข่าวบริการข่าวแรกของเทศบาลเมืองน่านนะคะ ประกาศให้เจ้าของป้าย หรือผู้ครอบครองป้ายในเขตเทศบาลเมืองน่าน ไปยื่นแบบแสดงรายการภาษีภป.1 ประจำปี 2555 ต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ณสำนักงานเทศบาลเมืองน่าน ตั้งแต่ วันที่ 4 มกราคมไปจนถึง 31 มีนาคม 2555 ในวันและเวลาราชการทั้งแบบพิมพ์ภป.1 จะขอรับได้ที่งานผลประโยชน์กองคลังสำนักงานเทศบาลเมืองน่านหมายเลขโทรศัพท์ 054-710-234 ต่อ 104 และ 134 หากไม่ยื่นแบบแสดงรายการภาษีป้ายภายในเวลาที่กำหนด และยื่นแบบแสดงรายการภาษีป้ายไม่ถูกต้อง มีโทษปรับ 5,000 บาทถึง 10,000 บาท เทศบาลเมืองน่านประกาศให้ผู้ที่รับประเมินซึ่งเป็นกรรมสิทธิ์อันเป็นโรงเรือนหรือสิ่งปลูกสร้างอย่างอื่น ที่ตั้งอยู่ในเขตเทศบาลเมืองน่านไปรับแบบพิมพ์แสดงรายการแห่งทรัพย์สินภงด2 ณ สำนักงานเทศบาลเมืองน่านได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป กรอกรายละเอียดโดย พิมพ์